ปิดการขายเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Corona Hard Top ที ที หนึ่งสามสอง นะครับ ที่เป็นตัวคูเป้นะครับผมขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับ พาช่างมาดูด้วยนะพาพี่ช่างมาดูด้วย พี่ช่างบอกว่า โอ้โห โอเค สภาพนี้ทรงนี้ต้องจัดนะครับอ่าขอให้พี่ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยนะผม มีความสุขสนุกสุขใจในทุกเส้นทางที่พี่เอาไปขับเอาไปขี่นะผมหล่อๆเนียนๆเลยนะผม ชักช้าไม่ได้การนะฮะ คิดนานดูเพื่อนเขาขับไปก่อนนะครับอขอบคุณที่เชื่อมั่นในกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผม หารถสวยๆนะ มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง สมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนนะผม ต้องการซื้อขายแลกเทิร์น ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้านะผมหรือทัก ไลน์ ไอ ดี มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก ครับผม ครบจบแน่นอนฮะ ที่นี่คัดรถสวยทำรถดีครับผม แน่นอนครับใครมาก็สมหวังทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับเจ้าสปอร์ตคูเป้คันนี้ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ใครที่หาอยู่นะฮะติดตามได้เลยนะครับ หารถสวยๆอยู่กดติดตามไว้นะครับ รับรองว่าวันใดวันหนึ่งได้ซื้อขายกันแน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับเฮงๆรวยๆนะพี่นะ